สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Vip tammada นะครับ ช่อง Vip tammada ก็จะมานำเสนอ ดาวโจนส์ VIP นะครับ ดาวโจนส์ VIP ของวันที่ 5 นะวันที่ 5 กุมภาพันธ์ 2566 นะครับสำหรับดาวโจนส์ VIP นี้จะมีทุกวันนะครับไม่มีวันหยุดนะ จะออกทุกๆวันเลยเวลาเที่ยงคืนครึ่ง2 ยามครึ่งนะครับของทุกๆวันทุกๆวันนะครับช่อง Vip tammada ก็จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้รับชมรุ่นลมเพื่อความบันเทิงนะครับทุกวันทุกวันเช่นเดียวกันนะครับ แต่ก็หายไป7 วันนะ <laughs> ก็ขอขอบพระคุณมากๆเลยครับที่แวะ ติดตามตลอดมานะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีเฮงๆๆนะคิดถึงทุกๆคนมากๆเลยประมาณนี้นะครับขอขอบพระคุณมากๆที่ติดตามนะครับ อย่าลืมกดติดตามนะครับใครกดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดถูกใจด้วยนะครับก็ขอขอบพระคุณนะครับ ขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงนะไม่เจ็บไม่จนนะครับมั่นคงมั่งคั่ง มั่งมีนะครับถ้ามีทรัพย์ ถ้ามีโชคถ้ามีสุขนะครับ วันนี้มีอะไรบ้างมาดูกันสิ ดาวโจนส์ VIP นะครับวันนี้มีเลขกึ่งสูงกึ่งต่ำนะ901นะครับ เน้นที่9กับ0นะ9กับ0 9อะไรครับนี้93 39 94 49 25 59 9 9 7 7 9ครับ 03 30 04 40 05 5 0 07 70นะครับ สำหรับวิ่งนะครับนักวิ่งนะ นักวิ่ง กับลูดเอา วิ่งกับลูดนะครับ9กับ0นะ นะครับ ตัวรองคือ1นะ คือตัวรองครับ ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะ จดไปนะครับ นะครับ นี่นะประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ 0จัดไปก่อน นี่เลยนะครับชนชอบก็จัดนะครับไม่ชนไม่ชอบก็ลุ้นๆกันไป ลุ้นเน้นที่ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับขอขอบพระคุณมากๆนะครับขอให้ทุกท่าน โชคดี นะใครจดไม่ทันก็ capture หน้าจอแป๊บหนึ่งใคร capture หน้าจอไม่เป็นก็ เอามือหยุดวิดีโอไว้นะเอามือไปแตะวิดีโอพักไว้แล้วก็จดไปจดไปประมาณนี้นะครับขอขอบพระคุณนะครับพบกันใหม่นะพบกันใหม่ครับขอขอบพระคุณมากๆครับสวัสดีครับ